เมื่อวานนี้ฝนตกจ้า สวัสดีเด้อจ้า สุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาเลาะหาเห็ดจ้ะ ไปหาเห็ดนำกันเด้อจ้า ปะ เห็ดนะ โอ้ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเลือดจ้ะ นี่จ้ะ ดอกกำลังออกทุกคน คักแท้ นี่ กำลังพอดีกินเลยค่ะ เอา กระโดดลงมาแล้ว ตกลงไปแล้ว โอ้ย ปงไว้บ่คัก กิกี้ กิกี้ออกไป โอ้ย น้องหมาก็ได้ มองเดียว มันเป็นเห็ดถ่านเลือด เป็นสีแดงเลย หมาน้อยก็ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ อุ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ตก อันนี้ทุกคน สามดอกพุ้นจ้า สามดอกเลย ลงมาข้างห้วยจ้ะ เรียงกันเลย โอ้ย อึ๊บ ดอกกำลังคัก มันใหญ่กว่านี้อีกเด้อ ดอกมันส่ำกำปั้นส่ำฝ่ามือนี่ค่ะ อยู่แคมห้วยค่ะ ก็ได้เห็ดก็ได้ <laughs> มันอยู่แคมห้วยจ้ะ ย้านตกน้ำ <laughs> มันอยู่แคมห้วยเห็ดก็ได้ ก็เลยต้องถือโทรศัพท์เอาจ้ะ หมากำลังขี้ดื้อทุกคน ขี้ดื้อแท้ใด เห็ดน่ะแตกหมด มาเหยียบจ้ะ มื้อนี้มาแต่เช้าพุ้น อยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ย ติดเข่าด้วยจ้ะ เนี่ย มันอยู่แคมห้วยเลยค่ะ เห็ดอะ เก็บก็ต้องใช้ความระมัดระวัง อุ้ย อุ้ย หมานะขี้ดื้ออีหลี เหยียบเห็ดแตกหมด ใส่มีดบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าใส่มีดตัดแล้วมันอันนั้นค่ะ มันยาก ต้องหักเอาแบบนี้ มันขึ้นข้างห้วยเลยค่ะ ข้างน้ำเลย มาตัดตีนทั้งเทิงค่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างห้วย ดอกหักหมด เมื่อวานนี้ว่าฝนตกนะคะ ฝนตกบักแฮงหนึ่งเด้อ ดอกแตกหมดเลย นี่นะผลงานเจ้าของ เหยียบใบตองมันปกอยู่ มันบ่เห็นจ้า มาแล้ว เสียงพุ ก็ลึกแต่แท้ได้ ขี้ดื้อความขี้ดื้อนะ โอ้ย แตกหมดเลย เสียดายเด้ เหยียบเต็มๆ เลยค่ะ เหยียบเต็มๆ เต็มเลย ปวกน้อยกำลังออกจ้ะ โอ้ ขาวคุณพูนอยู่ เต็มเลยจ้ะ หาบ่ได้เก็บ มันกำลังออก ไอ้ดอกนี้ มื้อนี้ก็เป็นตาฝนตกนี่ล่ะ ฟ้าฮ้องเลย แต่เช้าเลย โอ้ย ถ่ายก็ไปคนละมุม เห็ดไข่จ้ะ เห็ดหยังเนาะนี่ อึ๊บ เห็ดแดงค่ะ เห็ดดินออกเลยเด้อจ้ะทุกคน เนี่ย จ้ะ เขี่ยไป เกือบทับอีกเลย โอ้ ฟ้าฮ้องแล้วจ้า น้อยจ้า นี่ เห็ดแดง ไป ไป มิวมิว เห็ดแตกหมด ปวกน้อยกำลังงามเลยค่ะ เอ้า มิวมิว ออกไป โอ้ย โอ้ย สะออน เก็บเอาก่อน <laughs> ธรรมดาบ่เก็บเลยจ้ะ มันน้อย อันมันขี้คร้านล้างจ้ะ เราบ่เก็บ เห็นดุดุ แต่อันนี้สิลองอันเอาไปแกงเบิ่งจ้ะ อุ้ย อึ๊บ อึ๊บ เห็ดแล้วเรา นี่ค่ะ ได้พอแกงเลยจ้ะ ได้หลายอยู่เด้ เป็นเห็ดถ่านค่ะ แล้วก็เห็ดรวม เห็ดดินรวมค่ะ อยู่ข้างหลัง มีเห็ดปวกพร้อม ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มะม่วงอยู่เฮือนจ้ะ ดกแท้เนาะมะม่วงปีนี้ พุ้นจ้ะ มะม่วง มะม่วงแก้ว ว่าเดี๋ยวมันสุกจะไว้กวนจ้ะ